ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาตามติดชีวิตเจ้ตุ๋ยนะครับ นี่เพิ่นก็มารับผลไม้นี่ครับผลไปมาขาย
ไม่ไปขาย
เนี่ยนี่เจ้ตุ๋ยคนสวยของเรานี่ครับ <laughs> นี่เพิ่นก็มารับ ของนี่นะครับ เดี๋ยวจะมี
หลายอย่าง
หลายอย่าง
กล้วยสวยกล้วยสวย
วันนี้ ก็ออกมารับ ของไปขายเช่นเคยนะครับ ชีวิตประจำวันนี่ครับ
ประจำวัน
ต้องอัปเดต ตลอดผู้บ่าวคอมเมนต์บอกว่าทำคลิปเจ้ตุ๋ย
โอ้ยคลิปสวยแล้ว
<laughs> เอาก็สร้างตัวตนขึ้นเนาะ
สร้างตัว
กำลังสร้างตัวตนให้คนรู้จัก ลูก
ที่หาผู้บ่าวให้ด้วยนี่หาผู้บ่าวให้ฉัน โอ้ย
นี่นะครับ วันนี้ก็ไปตลาดแลงต่อป่ะ
ไปแดงต่อ
กินข้าวยัง
ยัง
เนี่ย ลดหุ่นเนี่ยเดี๋ยวเขามาดูตัวที่
แล้วบ่ลดแล้วไปกินเขาอยู่เนี่ย
เอาลดหุ่นไว้เดี๋ยว
ไปจ่ายเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยวผู้บ่าวไม่เห็นเขาว่าอ้วน
กระช่าง กระช่าง
ขอ
คือเก่าใต้ป้าถูปลาแก้วนี่น่ะ
เนี่ย เอาคุณดูคลิปฉันเขา อยากติดตามแกบ่แม่นอยากติดตามยายแก้ว
ติดตามแกเอ้าตายคือกันวะเนี่ย
สมควรบัวใหญ่ชาแนลแหละ
เอ้ย
บัวใหญ่ชาแนลสมควรบัวใหญ่ชาแนลคลิป
สมควรบัวใหญ่ชาแนล
ต้องสมเขียนไว้พิมพ์ว่าสมควรบัวใหญ่ภาษาไทย สมควรบัวใหญ่ชาแนล อันนั้นสมควรชาแนลบ่แม่น
บ่แม่น
สมควรบัวใหญ่ชาแนล
ไหนดู
อันนี้
ถ่ายรูป
อันนี้ทำคลิปเกี่ยวกับยายตุ๋ย
ยายตุ๋ยหาผู้บ่าวให้ฉัน โอ้ย
เอา
ผู้บ่าวให้ฉันเนี่ย
เอาเขาคอมเมนต์มาบอกว่า
คนรูปรอบ่
ไอ้กินข้าวเรียบร้อยเลยเตี่ย
ยัง พี่ไปกินในนะหลังโรงพยาบาล
เนี่ย เอกเขาอะไร
ฮะ
กินไอ้ทุกกินไอ้ชอบอะไรที่ชอบ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรารวม
ผัดกะเพรารวมรวมมิตร
รวมมิตรชอบกิน
เนี่ย
ผัดกะเพรารวมมิตรชอบกิน
ไข่ดาวพร้อมบ่
บ่ไข่ดาวพร้อม
เนี่ย
ชามใหญ่
ชามใหญ่โอ้ยวันนี้ทาปากแดงเถอะ
ปากแดง ยิ้วปากแดงแต่วันนี้ถ้าปากแดงได้ไหนแล้ว
เนี่ย
คนซื้อหลาย
แล้วก็ไปกินลาบก้อยมา
โอ้ยลาบก้อยเนี่ยปากแดงเนี่ย มาใหม่เดี๋ยว
โอ้ย บอก
เติมเน็ตเด้วันนี้ เติมเน็ต
เออ นั่นละ นั่นละ สมควร บัวใหญ่ชาแนล เออ
นั่นน่ะ เออ ถ่ายรูปเจ้าของเด้
นั่นละ นั่นละ นี่ นี่
มีหลายตัว
เอ้า
คนไม่ใหญ่ใช่ไหม
เขากำลังติดตามฉัน เออ
แม่นบ่
เออ เออ
เจ้าบ่
บ่แม่น เมียเขา เมียเขา บัวใหญ่ชาแนล
เออ เดี๋ยวก็ไปพ้อกันตลาดแลง
เออ ตลาดแลงเด้อ เออ พ้อกันตลาดแลง
อันนี้ โอเค โอเค ตลาดอันนี้ โอเค อันนี้เพิ่นมารับของกับร้าน
ของไปขาย เออ
ร้านใหญ่
เอาเงิน
รับของไปขาย
เอาเงินไปให้ไปกินน้ำ
เออ ใช่ พอขายได้แล้วก็
เอาเงินมา
เอามาให้
เอามาให้
เพราะ
หมุนเวียนกันไป
หมุนเวียน เออ
เออ หมุนเวียน
ไอ้ที่
เออ
อันที่ได้เกินมาแล้วก็เก็บกำไร
เออ กำไรเถอะเนาะ กำไร กำไร
ขายเอาแต่กำไร
เป็นหยังอะ
เออ
เออ
ขายแต่กำไร ทุนบ่ต้องเอาก็ได้
ได้กำไรนะ
อันนี้ผู้บ่าวบอก เออ ไอ้ทำคลิปยายตุ๋ยมาให้เบิ่งตลอดเด้อว่าเด้อ ก็เลยทำนี่ เออ
โอ้ย รูปหล่อมันเนาะ ผู้บ่าวฉันเนาะ รูปหล่อ
เอา ก็มีคนแอบชอบด้วย
เฮ้ย แอบชอบ
ก็มีคนแอบชอบนี่
บ่ทันเห็นหน้าเลย
เนี่ย เอา เขาแอบที่ไปเห็นนี่ เออ ว่าคนมันแอบชอบ
ตั้นกัน ตั้นกัน
เออ คนเขาแอบ
เออ
เออ แต่ฉันยังไม่รู้เลย เขามีคนแอบชอบแกจังนะ เขาก็ต้องถามไป เขาดูอยู่เด้ มีคนแอบชอบ เออ
บ่มีคำสิเว้าว่า
เนี่ย
วันทักมาน่ะ
เออ
นั่น
เอาค่อยๆ ไป เดี๋ยวก็มีคนไปเรื่อย
เออ
เจ้าก็ซอยติดตามหน่อยว่าจักคนน่ะ
ขันยัง จู่ๆ หันละ
ไม่ใช่ติดตามฉันแบบนั้น
สมควรชาแนล
ติดตามไอ้
ในมือถือน่ะ
ไม่ใช่เป็นเดินติดตามฉัน
โอ้ย เออ เออ สนุกสนุกตัวตลาดเย็น
เป็นเนาะ
เคยเป็นเลย
เอาเบิ่ง ไอ้กดติดตามให้เด้อ สมควร บัวใหญ่ชาแนล
เออ
เออ กดเข้าไปพี่แนนก็สิรู้จักว่า เออ
เออ พี่แนน
เออ พิมพ์ เอ้ย กดชื่อเขาจนยูทูบน่ะ
สมควร
สมควร บัวใหญ่ชาแนล เออ
ชาแนล
น้าเพียวนู่นน่ะ ถ่ายรูปน้าเพียวนำน่ะ
เจ้าพ่อกะเพราเด้อ
เจ้าพ่อกะเพราน่ะนะ
เออ
เออ เดี๋ยวมันตามไปจะจ้า